อาสบายดีพี่น้องเอฟซีแฟนคลับพี่น้องนี่ไปน,นากับจนี่พี่น้องเอารถไถไปนาเนาะไปนาไปห่วงปิดสวนไปตัดหญ้าเราจะเราตัดเราจัดตัดหญ้าไปตัดหญ้าสวนของม่วงกิดมะพร้าพี่น้องเพราะว่าคนสวนบดเขตสวนบดที่ทางเราใต้นี่พี่น้องสวนเผ่าตะโอยนี่ ก็หลายกับเจ้าบรเฮ็ดให้ใหเฮ็ดนาเนาะกับเจ้าจะนิยมเห็ดสวนเห็ดสวนยาพลาสวนของพวกสุะพร้าวแล้วก็สวนมะต้นเนาะช่วงนี่แหละช่วงเริ่มตัดหญ้านะพี่น้องเนาะไปกับเจ้าจนนี่น้อยเงียนรถเงียนขับรถไถต๊อกต้องให้จนนี่เนาะ <c oughs> มือไหม่ฮัดคับนะพี่น้องนะค่อยไป ที่ในปกในทรงเนาะ,ระบรรยากาศแคมเปียนเราพี่น้องเนาะมาเดินทางกันต่อเนาะที่ในหลักจากอ่าออกมาจากวัตถุแคมเปียนั่ดพี่น้องทางหลังค่อยชินแคมเปียนเนาะสิแกะไม้ไปนาพี่น้องแกะเมาะแกะไม้ไปหัวไปสวนอยู่ให้อยู่นาเห็นไหมบาเสี้ยธกิจพอเพียงเนาะช่วงนี้เนาะเสี้ยธกิจพอเพียงแบบอยู่แบบบ้านๆอยู่แบบบ้านนาพี่น้อง ก็มีความสุขเลยพี่นอ้อนงบรรยากาศวันนี้จะเป็นสวนยางพาราของพี่น้องเวียดนามพี่น้องเนาะตอนนี้เจ้าจุนี่น้อยกำลังขับรถมือไหม้ครับพี่น้องรถไถสี่เจ้าระวังมันติดทัมเตอร์จุนี่อาจจะถ่ายจัะยะระยะเป็นญาติให้พี่น้องเอฟซีในวงในซบก็เนาะบรรยากาศ สุดสวนยางพาร,ราของเวียดนามขวบกว้างน่าจะ3-4,000 3 4 0 0 0เฮกตาร์เนีพี่น้องเวียดนามทัพแรงงานทับแรงงานคนล่าหลายทัพแรงงานเวียดหลายเนาะประกิษเดือนหนึ่งประมาณ2ล้านปายแต่ว่าเดือนนึงประมาณ4,000 เอาพี่นอ้อ,นองจอดนี่น้อยเอราะปากตัวดำเนาะกำลังขับรถไปสวนพี่น้องไปสวนยางพาราอยู่นาเนาะเบง,งัว่บึงควยเพียนใหม่คอยไปพี่น้อง อย่างข้างหน้าจะเป็นอ่าหนองสะเนาะตอนนี้จะลงไปพ่อนะจอนี่พอนเอะเป็นลพี่น้องนั่เริ่มเป็นล้ะนี่ตอนนี้จอนี่อายุอยู่ประมาณส1เ็ดปีพี่น้องเงียนอยู่สั้นมัหนึ่ง <c oughs> ตอนนี้ยังอยู่สั้นวันหนึ่งพี่น้อง11ปีเนาะใกล้สิเา็1แล้วพี่น้องเนาะค่อยเงียนค่อยตุด๊ดตัดไปน่าจะประมาณหนึ่งเดือนก็เป็นแล้วยราหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี่ยยังมันเก่งเสื่อ,อก็ได้กัเก่งเลยพี่น้องเพราะว่าแห้งยังบูชองเขาถ่ายเนาะต้องค่อยขอยไปก่อน <c oughs> บรรยากาศยามเศร้าพี่น้องแลอวพี่น้องจอนนี่มาฮอดกลางทางสวนยางพาราเนาะแค่มเวีนแหละพี่น้องเสลกสซงพี่น้อง <c oughs> <c oughs> น้เส่าบรรยากศ้ำเสาพี่น้อง <c oughs> เจ้าเริ่มกีดยางแล้วพี่น้องส่วนงฤดูหนาวนี่ขียยางเลออกหลายพี่น้องหลายกีดกลางขึ้นน้ำยางมันหลายเนาะคนกีดยางนี่มาทุกเขตทั่วประเทศเนาะ จอนนี่กําลังเก่งเลยพี่น้องเนาะนึกเก่งแล้วน่านจะประมาณเดือนหนึ่งก็เป็นเดือนหนึ่นงเพราะว่าแห้งยังสีกุ้งทองรถเนี่พี่น้องบรรยากาศน้ำาเซ,า,เซ,า,เซ,า,เซาไปกับจอนนี่น้อยสายจวดวันนี้ก็จะไปหัวไปสวนไปนาคือเกา่าอยูส่สวนยางพลาคือเก่าพี่น้อง เป็นแล้วนะพี่น้องเนาะจนนีหน่อยครับเป็นแล้วพี่น้องเนี่ยรถสลิงมาแล้วพี่น้องรถสลิงของป้าปุ้ยประแสงมาและนี่เขาจะกีดยางพี่น้องนี่เห็นบอนอ่อน้องนะน้ำยางจะออกหลาย,ย <c oughs> มาเมืองควรจะจะหน,นี่ฮักเมืองวร สาวงามพี่น้องมาขีดยางมาเนี่ยบรรยากาศยามสาวทำรถเสล่งไปสวนไปหน้ากันเจ้าเนี่ยนี่ไปสวนน้ำมันมาแล้วพี่น้องเอาพี่น้องมาเบิ่งผู้สาวขีดยางมาพี่น้องสาวมาแต่แข็งหัวพันกูละ ช่มเนื้อสุกเป่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าเจ้าเริ่มกีดยางแล้วพี่น้องสาวสวนยางเริ่มกีดยางเพราะว่ากีดช่วงฤดูหนาวนี่น้ำยางมันออกหลายพี่น้องนี่เจ้าเริ่มกีดแล้วพี่น้องนี่จะมาจากเมือ,พองพุทธภงเป็นละพี่น้องบรรยากาศ อากาศดีคนเศร้าเนาะน้ำยางมันจะไหลมีผู้สาวงามพี่น้องมากินยางมาเนี่ยอากาศย่างเศร้าก่บเศษเศษเปื่อยเป็นหน้ากับเศร้า ยังขวายูนึงเหมืน,นเคยอ่ะพี่น้องข้ามขวานะแต่พป่าเลยโอ้ยโอ้โหไปมารถพี่น้องหัวจัก เอาพี่น้องเมื่อนี้ทามาหว้วยบางเลียงพี่น้องมาเบิ่งนทร,รมาศาสหว้วยบางเลียงงามหลายพี่น้องบรรยากาศน้ำตกตาดหลเนาะเอารถจักข้ามมาก็ได้พี่น้องเอารถจักแล้วก็รถไถข้ามมาเนาะนี่จะเป็นขัหวห้วยบางเลียงจะเป็นสะพานเทิงพี่น้องเนาะมันมีสองสะพานสะพานลุ่มสะพานเทิงเนาะตอนนี้เอารถจักข้ามมาสบายพี่น้องเนาะขี่รถจักข้ามมางามวิวเนาะ เพราะว่าเฮามาเอารถจักรรถจักรเพเนาะอยู่ห้วยแหละบรรยากาศที่นอ้องบรรยากาศงามหลายที่นอ้องวิวงามที่นอ้องเอ้าายพอได้มาได้มาชมมาเที่ยวเนาะมาเบิง่งวิวงามขัวห้วยบางเลียงขัวห้วยบางเลียงนี่จะอยู่ที่บ้าน ลมซักใต้เนาะเมืองบะเชียงขแขวงจำประศักดิ์พี่น้องบรรยากาศสองฝั่งบรรยากาศยำแรงพี่น้องนี่พี่น้องวิวงามนี่อยากจะใต้ขวไปฝากมั่นพี่น้องบรรยากาศยำแรงช่วงสี่ห้าโมงแรงพี่น้องเนาะ นี่มากับบิลลี่คนบิลลี่กะมารถเนาะรถบิลลี่เพมารถจักรารถไทยมาเก้รถจักรพี่น้อง